สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะในช่อง Paradise Tarot of Love ดินแดนแห่งคนสายมูค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่นะคะ แล้วขอขอบคุณ subscriber ที่น่ารัก และการกดไลค์ที่มอบให้กับเมย์นะคะ ก็วันนี้ค่ะเมย์จะมาเช็คดวงนะคะ ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ประจำเดือนมกราคมนะคะ ก็การอ่านของเมย์นะเป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ เป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะ เพราะฉะนั้นค่ะ ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะ เมย์จะเปิดออกเป็นสอง part นะคะ part แรกก็คือ part ของคนโสด แล้วก็คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คู่รักที่มีประเด็นมีปัญหาต่อท้ายคลิปนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบแรกของคุณกันเลยค่ะ ว้าว คุณชาวราศีธนูคะถึงเวลาของความรักแล้วนะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอใครบางคนนะคะ ที่เขาจะเข้ามาทักทายหัวใจของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอเพียงแค่คุณนะคะ เปิดหัวใจของคุณออกให้กว้างๆเลยนะคะ จัดเก็บข้าวของในหัวใจของคุณให้เรียบร้อยนะคะ พาตัวเองไปทำสวยนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าได้เวลาแล้วนะคะ ที่ใครบางคนนะจะเข้ามาเคาะประตูหัวใจของคุณนะ เปิดประตูหัวใจของคุณออกค่ะ แล้วก็ให้เขานะคะ มองเห็นความสวยงามที่อยู่ในใจของคุณนะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่ขยายกันหน่อยค่ะว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนี้นะคะ เป็นใครนะ เป็นคนใหม่ๆ หรือว่าเป็นคนเก่าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ทาโร่ขยายกันหน่อยค่ะ คุณชาวราศีธนูคะในบางท่านนะ คุณหมดหวังในเรื่องราวของความรักไปแล้วล่ะ ในบางท่านนะคะ คุณรอจนคุณรู้สึกว่า เออไม่เจอสักทีอะจนคุณรู้สึกว่าแบบหมดหวังแล้วความรักเนี่ย มันยังมีพอสำหรับคุณไหมอะนะคะ ในบางท่านนะ ในบางท่านนะคะ คุณอยู่ในช่วงเวลาของการ healing ตัวเองนะ อยู่ในช่วงเวลานะคะ รักษาแผลใจนะคะ เยียวยาจิตใจของตัวเองนะคะ แต่เมย์อยากจะบอกนะคะว่าในเดือนมกราคมนี้ค่ะ มีเกณฑ์สูงมากนะว่าจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาให้ความรักกับคุณ เป็นความรักที่มั่นคง แล้วก็เป็นความรักที่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ไปในระยะยาวได้นะ คนคนนี้ค่ะเป็นคนโสดนะคะ เป็นคนโสดเลย แล้วก็เป็นคนโสดที่สามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็เป็นคนโสดที่รู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็พึงพอใจในเรื่องราวของชีวิตของตัวเองอะนะคะ คนคนนี้ค่ะมี energy ของ คนที่เด็ดขาดนะ เป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรแน่วแน่ค่ะ เป็นคนตรงนะ มันมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณอะไม่ชัดเจนกับเขาหรือว่าเขาอะค่ะต้องตกอยู่เป็นตัวเลือกของใครนะ คนคนนี้จะตัดทิ้งทันทีค่ะ เพราะว่าเป้าหมายของคนคนนี้คือการมองหาคู่ชีวิตและพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ ไปในระยะยาว พร้อมที่จะแต่งงานมีครอบครัวกับเขาอะนะคะ คนคนนี้ค่ะค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะในเรื่องของชีวิต แล้วก็ในเรื่องของอาชีพค่อนข้างสูงนะ ในบางท่านนะคะ เขาอาจจะเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นนายตัวเองค่ะ เป็นคนที่มีอำนาจสั่งงานลูกน้องได้อะค่ะ คนคนนี้ค่ะเป็นคนที่มีเงินนะ มีฐานะที่ร่ำรวยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้แต่งงานกับคนคนนี้เมย์บอกเลยว่าชีวิตของคุณนะจะมั่นคงมากๆเลยค่ะ นอกจากฐานะเขาจะมั่นคงแล้วนะ ความรู้สึกเขาก็มั่นคงด้วยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรอะทำจริงทำจัง แล้วก็เป็นคนที่จริงจังจริงใจนะคะ เวลามีความรักในแต่ละครั้งเนี่ยให้ใจไปเต็มร้อยเลยค่ะ แต่คนคนนี้เขาน่าจะเคยผ่านความรักที่ไม่ชัดเจน หรือว่าการที่คนรักของเขามีตัวเลือก หรือว่าแอบทำอะไรลับหลังเขา หรือว่ามีความลับกับเขาอะค่ะ และในบางท่านนะคะ เขาเคยอยู่ในสถานการณ์ที่ เขาไม่รู้มาก่อนว่าคนที่เขาคุยอยู่ด้วยอะมีคนของเขาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ในบางท่านนะเขาอาจจะเคยแบบมีเรื่องราวที่ไม่ดีในเรื่องของความรักมาค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้เวลาจะรักใครนะคะ ค่อนข้างที่จะสนใจเป็นพิเศษ แล้วก็ค่อนข้างที่จะคัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเขาอะค่ะเป็นพิเศษ คนคนนี้ค่ะสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเอง และไม่ร้องขอสิ่งต่างๆจากใครทั้งนั้น เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก แล้วก็เป็นคนที่แอบมีอีโก้สูงเบาๆอะค่ะ เขาเป็นคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวเอง เป็นคนที่สามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเขาได้ด้วยตัวเองเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ง้อใครเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาอะรู้สึกว่า คนที่เข้ามาหาเขาเนี่ยมีความลับกับเขา และความสัมพันธ์เนี้ยมันดูชอบมาพักไม่ไม่ชอบมาพากลอะ คนคนนี้จะตัดทิ้งทันที เพราะว่าเขาเป็นคนที่เคยผิดหวังในเรื่องราวของความรักมาค่ะ คนคนนี้นะ เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ เป็นคนที่เขาเซนซิทีฟในเรื่องราวของความรักมากนะ เป็นคนที่แอบเซนซิทีฟในเรื่องของความรู้สึกมากๆอะค่ะ เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีความรักที่เหมือนแบบให้ไปเต็มร้อยอะ แล้วพอเวลาที่เขาผิดหวังมา เขาก็จะแบบผิดหวังเต็มร้อยเหมือนกันอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องราวในอดีตต่างๆของเขาอะค่ะ มันยังคงทิ้งบาดแผลให้คนคนนี้ เรื่องราวต่างๆอะค่ะที่มันเคยเกิดขึ้นกับเขาอะค่ะ มันกลายเป็นบทเรียนที่สอนให้เขาอะค่ะรู้จักระวังในการคบคน แล้วก็เลือกที่จะคบใครนะคะ คนคนนี้เวลาที่เขารักใครแล้วเนี่ย เขาจะพร้อมที่จะทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาพร้อมที่จะทุ่มเท แล้วก็พร้อมที่จะดูแลคนที่เขารักค่ะ เป็นคนขยัน เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่แบบมีความสามารถเยอะอะ อย่างที่เมย์บอกค่ะว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีด้านมืดนะ ในเรื่องราวของความรักที่ไม่ดีมาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขาจะเข้าหาใครอะค่ะ เขาจะต้องแบบพิจารณาแล้วก็คิดทบทวนวางแผนไตร่ตรองให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวเขาอะเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่โอเคในเรื่องราวของความรักมาค่ะ ในบางท่านนะ เขาอาจจะโสดมาสักพักแล้วอะค่ะ เป็นคนที่เวลาจะทำอะไรอะค่ะ คิดแล้วคิดอีก คิดเยอะมากนะคะ คนคนนี้เขาเข้ามาเพื่อที่จะรักคุณเลยนะ เข้ามาเพื่อที่จะสานความสัมพันธ์ไปกับคุณ แล้วก็มีความรักความจริงใจนะคะ ให้กับคุณจริงๆ เพราะฉะนั้นค่ะ อย่างที่เมย์บอกว่าในเรื่องราวของความรักที่มันผิดหวังมาเนี่ย มันยังคงอยู่ในใจของคนคนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้ค่ะ อย่าพยายามไปทำอะไรให้เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจ เพราะว่าคนคนนี้เวลาที่เชื่อใจใครแล้วเนี่ย เขาจะเชื่อใจเต็มร้อยนะ แล้วถ้าเกิดว่าคนที่เขาเชื่อใจเนี่ยทำให้เขารู้สึกผิดหวังเนี่ย เขาจะตัดทิ้งทันทีเลยค่ะ คนคนนี้จากหน้าไพ่ไม่มีใคร ไม่มีใคร ไม่มีใครเลยค่ะ คนคนนี้โสด อยู่คนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว อยู่คนเดียวมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะ เขาเข้ามาเพื่อที่จะมาให้ความรักกับคุณเนี่ย แล้วก็อยากที่จะแต่งงาน มีครอบครัวที่น่ารักอะค่ะ คนคนนี้เขาน่าจะพร้อมหมดละ ในเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเงิน ขาดอย่างเดียวนั่นก็คือในเรื่องของความรัก คุณจะได้เจอกับคนที่เขาค่อนข้างที่จะจริงจัง จริงใจนะคะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ให้กับคุณ เรียกได้ว่าเรื่องที่ทำให้คุณไม่สบายใจอะค่ะ คนคนนี้จะไม่ทำเด็ดขาด อืม คนคนนี้ค่ะ เขาอะผ่านความรักที่ไม่ดีมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็โสดมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าความรักที่ไม่ดีนี่แหละทำให้เขาเลือกที่จะเป็นโสด และการได้มาเจอคุณเนี่ย คุณเหมือนคนที่ฟ้าอะค่ะส่งมาให้เขา เมย์มองว่าเขาอะจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปอย่างรวดเร็วกระทันหันเลยนะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะไม่แบบช้ามาก จะในบางท่านนะเมย์มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ จะถูกพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็มันมีความมั่นคงอยู่ในนั้น คนคนนี้อะค่ะ ค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกของตัวเองมานานแล้ว หมายถึงว่าโสดอะค่ะมานานแล้ว แล้วก็เก็บใจมานานแล้วอะค่ะ พอได้มาเจอกับคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกอยากที่จะเปิดใจรักคุณอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เขาตกหลุมรักคุณในแบบที่เขาอะตกตุ๊บเลยนะ เขาเจอคุณเนี่ยเขาสัมผัสได้เลยว่าคุณเนี่ยคือคู่ชีวิตของเขา คือคู่ของเขา คือคนที่เขาจะอยู่ด้วยไปตลอดอะค่ะ คือคนที่เขาอะค่ะอยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยนะ คนคนนี้โสดมาสักระยะหนึ่งแล้ว ไม่มีใครจริงๆค่ะ ชีวิตเขาแบบจากหน้าไพ่อะ เขาน่าสงสารนะ เมย์มองว่าเขาน่าสงสารนะ ทำไมเมย์ถึงบอกว่าเขาน่าสงสาร เพราะว่าเขากลายเป็นคนที่กลัวความรักไปเลยอะค่ะ จากความรักครั้งก่อนๆน่ะ สอนให้เขารู้จักระวังคน แล้วก็สอนให้เขารู้จักเลือกคนนะคะ แล้วพอมาเจอคุณเนี่ย เขาอะปิดใจมานานแล้ว แล้วพอมาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้เขารู้สึกอยากที่จะมีความรักอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะรักใครอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะลองมีความรักอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาก็มั่นใจว่าคุณเนี่ยแหละคือคนที่ใช่ แล้วก็เป็นคนที่เขาอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงการแต่งงานมีครอบครัวค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเจอคนลักษณะแบบนี้นะคะชาวราศีธนู เมย์มองว่าอย่าไปทำร้ายหัวใจเขาเลยเนาะ สงสารเขา เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ยค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยความรักของเขาอะมันแย่มาก มันเปลี่ยนให้เขาอะค่ะ กลายเป็นคนที่กลัวความรักไปเลยอะเพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ลองคิดดูว่าคนที่แบบกลัวความรักได้ขนาดเนี้ยแบบปิดใจมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย เขาจะต้องผ่านความรักที่ไม่ดีมาขนาดไหนอะเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ของเขากันนะ ราศีกันย์ค่ะ ราศีตุล ธาตุลมค่ะเมถุนตุลกุมนะคะ ราศีมีน และธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ จุดนี้ขอดูให้นางฟ้าหน่อยค่ะ อืม คุณกับเขาอะค่ะ ถูกดึงดูดกันด้วยเคมีนะ คุณกับเขาอะค่ะมีเคมีที่ตรงกันนะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความแตกต่างนะคะ และที่สำคัญอะ อดีตเนี่ยแหละค่ะ น่าจะเป็นตัวที่มีผลกระทบในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผ่านๆมาของเขาอะนะ ในเวลานี้ค่ะคุณชาวราศีธนูนะ คุณจำเป็นที่จะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ ให้เป็นอิสระนะ ถ้าในเวลานี้ค่ะ คุณมีความกังวลใจอะไรหรือว่าคุณนะคะ ทะเลาะกับ ครอบครัวของคุณมีปัญหากับคนในบ้านนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเคลียร์ energy นี้ออกไปให้หมดนะคะ เพื่อที่จะเปิดรับสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในชีวิตของคุณนะ ในบางท่านนะคะ เด็กอะมีความ สำคัญในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อะค่ะเมย์มองว่าถ้าไม่ใช่เขาหรือคุณนะคะก็น่าจะเป็นคนที่เอ่อเป็น single mom นะคะ หรือว่าเป็นเป็น single dad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไพ่เด็กขึ้นนะ เดี๋ยวเมย์ขอดู ไพ่จากจักรวาลหน่อยค่ะ จักรวาลอยากบอกอะไรกับคุณ อืม เมย์บอกเลยนะว่าคนคนนี้การที่เขารักคุณน่ะค่ะ เขาต้องพยายามมาก และเขาอะค่ะต้องกล้าหาญมากๆที่จะเปิดหัวใจของเขานะ เพราะฉะนั้นน่ะค่ะเวลาที่คุณได้เจอกับเขาแล้วนะเมย์อยากให้คุณแบบสงสารเขาหน่อยนะคะไพ่นะแนะนำ กับคุณว่า ในเรื่องราวของความรักอะค่ะ ถ้าคุณรู้สึกมีคำถามหรือคุณรู้สึกว่าคุณลังเลใจนะ ในบางสถานการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณลองถามตัวเองนะคะ ในใจลึกๆของคุณว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณต้องการอะไร เพราะจากหน้าไพ่เนี่ยถามว่าเขาเป็นคนดีไหม เขาเป็นคนดีมากๆนะคะ แล้วก็รักคุณจริงๆ แต่ว่าในเรื่องของเอ่อผลกระทบในความสัมพันธ์เนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของเด็กที่จะมีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกมีคำถามหรือคุณรู้สึกลังเลใจนะ หรือว่าคุณรู้สึกแบบเอ๊ะอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ในใจนะ ลองถามหัวใจของคุณนะคะ ความรู้สึกลึกๆในใจของคุณนะว่า เขาอะคือคนที่ใช่สำหรับคุณไหมนะ ลองดูค่ะ ลองดูหน้างานอีกทีนะ ประมาณนี้ค่ะ หน้าไพ่ออกมาประมาณนี้นะ โอเคค่ะ เมย์ต้องขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ผิดพลาดตรงไหนเมย์ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณชาวราศีธนูนะคะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคู่รักที่มีประเด็นมีปัญหานะ โอเคค่ะ เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้นะ ความรู้สึกเขาความรู้สึกคุณ อาจจะมีตรงกับคุณบางส่วน ตรงกับคุณทั้งหมด หรือว่าอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้นะคะ และที่สำคัญอาจจะไม่ได้ตรงกับคุณในทุกๆคลิปนะ เพราะฉะนั้นค่ะดูเพื่อความบันเทิงโอเคนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ใบแรกของคุณกันเลยค่ะ คุณชาวราศีธนูคะในบางท่านนะ ตอนนี้คุณอยู่ในสถานการณ์ของการซ่อมหัวใจตัวเองนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่คุณซ่อมความรู้สึกของตัวเองนะ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเสียใจ เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอกหักนะคะ ในเวลานี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณนะ อืม ตัวคุณนะคะจบความสัมพันธ์ที่คุณพยายามเข้าหาเขาเท่าไหร่ แต่ตัวเขาอะค่ะไม่ค่อยสนใจ เขาไม่ค่อยตอบสนองในความรักของคุณ แล้วก็ไม่ค่อยมองเห็นคุณค่าในความรักที่คุณให้เขาไปนะคะ คุณจบความสัมพันธ์ แล้วก็เลือกที่จะเดินออกมาจากเขาแล้วนะคะ คุณดีลกับคนที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์มาก เป็นคนที่มีคนแบบเข้าหาเยอะมากค่ะ เป็นที่ต้องการของท้องตลาดเลยนะคะ มีใครหลายๆคนค่ะให้ความสนใจกับเขาด้วยบุคลิกของเขาอะค่ะที่ค่อนข้างที่จะดูภูมิฐานแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานสูงด้วยค่ะ คุณค่อนข้างที่จะ มีความหลงใหลนะคะ ในเรื่องของตัวเขาด้วยนะ เป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะได้ตัดสินใจมาอย่างดีแล้วอะค่ะ อืมเมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะ ก่อนที่จะจบลงนะ คุณได้ปรึกษาหารือกัน ได้วางแผน ได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ อือฮึ ความสัมพันธ์นี้อะค่ะ ค่อนข้างที่จะมีช่องว่างระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันเป็นช่องว่างที่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่พอที่จะให้ใครบางคนน่ะเดินเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ได้อะนะคะ อย่างที่บอกว่าคนคนนี้ค่ะมีคนเข้าหาเยอะ มีคนเข้าหาเขาเยอะมากๆเลยอะค่ะ แล้วเหมือนตัวคุณน่ะรู้สึกว่าอยากที่จะมองไปหาโอกาสข้างหน้าของตัวเองอะนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ย ทะเลาะกันหลายครั้งนะ ในเรื่องของการมีตัวเลือก การเปิด choice เปิด option น่ะค่ะ หลายๆครั้งที่คุณพยายามสู้ เพื่อที่จะอยู่ต่อในความสัมพันธ์เนี้ย แต่เหมือนตัวเขาอะค่ะ ไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ แล้วนอกจากตัวเขาไม่ได้ทำอะไรในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เขายังไม่ตอบสนองความรู้สึกของคุณด้วย เขายังไม่ให้ความรู้สึกของเขากลับมาที่คุณด้วยนะคะ ในบางท่าน ในบางท่านนะเขาละเลย เรื่องราวของคุณ สิ่งต่างๆของคุณไปเยอะมากเลยค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่า energy ของคุณประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามา ดูความรู้สึกเขากันหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกคุณ อืม อืม ความรู้สึกเขาอะค่ะ เขารู้สึกแย่มาก เขารู้สึกท้อมาก เขารู้สึกเหนื่อยมาก เขารู้สึกหมดหวังในความรักครั้งนี้มากค่ะ เขารู้สึกเหนื่อยมากๆเลยค่ะในเวลานี้ การไม่มีคุณเนี่ยเป็นเรื่องราวที่แย่มากๆสำหรับเขา เขาอะค่ะค่อนข้างที่จะอดทนเพื่อที่จะผ่านความรู้สึกที่อยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณ เขาอะค่ะค่อนข้างที่จะอดทนมากๆเลยนะกับการที่จะไม่คุยกับคุณ ไม่ติดต่อสื่อสารมาหาคุณ และไม่พูดคุยกับคุณ ถ้าในเวลานี้ค่ะ คุณเห็นว่าเขาเงียบไป เขาไม่ติดต่อหาคุณ เขาไม่พูดคุยกับคุณ เมย์อยากให้คุณรู้ไว้นะว่าคนคนนี้กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ control ตัวเองหนักมาก เป็นช่วงเวลาที่เขาพยายามควบคุมความรู้สึกของเขาหนักมากๆเลยค่ะ ตัวเขาอะค่ะอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะ แต่เขาไม่ทำ เพราะเขาอะค่ะคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาอะควรที่จะซ่อมความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขารู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เขาอะค่ะต้องเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง เขาพยายามอดทนมากนะคะกับความรู้สึกของเขาอะ เขาพยายามที่จะต่อต้านความรู้สึกของเขาหนักมากเลยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณ คุณมองไปถึงอนาคตข้างหน้าของตัวเอง คุณมองไปหาโอกาสใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ คุณเปลี่ยนจุดโฟกัสอะค่ะ จากก่อนหน้านี้ที่คุณเคยมอบความรักให้กับเขามาตลอด เคยให้สิ่งดีๆกับเขามาตลอด ในวันนี้ค่ะคุณชาวราศีธนู คุณเอาความรู้สึกนั้นกลับมาให้ตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาให้กับตัวเองอะค่ะ คุณให้สิ่งต่างๆกับเขาไปเยอะมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะในบางท่าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยที่คุณให้เขาไปเนี่ยเยอะมาก ในเวลานี้ค่ะมันเป็นเวลาที่คุณรู้สึกตื่นรู้แล้ว ในบางท่านนะคุณลงทุนทำอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับตัวเองเมย์มองว่าในบางท่านนะถ้าคุณไม่ได้ลงทุนนะคะเสริมความงาม หรือว่าไม่ได้ลงทุนนะคะทำสวยอะไรประมาณนี้คุณก็จะไปลงทุนไปเอาดีในเรื่องของหน้าที่การงาน ไปโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน โอกาสใหม่ๆของตัวเอง แล้วก็เป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ทำเป้าหมายของตัวเองอะค่ะให้ประสบความสำเร็จ และยิ่งตัวคุณนะในเวลาเนี้ยโสดสวยและรวยมากเนี่ยมากขึ้นเท่าไหร่อะค่ะ คนคนนี้เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกเสียดายที่ปล่อยให้คุณเดินออกไป ในเวลาเนี้ยค่ะ ถ้าเขาส่องคุณได้นะ เมย์มองว่าเขาอะยังคงส่องคุณอยู่ แล้วก็มองเห็นชีวิตของคุณอะค่ะดีขึ้นในทุกๆวัน แล้วคนคนนี้รู้สึกเสียดาย แต่ก็ไม่มาง้อคุณนะ ไม่ติดต่อ ไม่สื่อสารมาหาคุณ เพราะว่าตัวเขาอะค่ะกำลังต่อต้านกับตัวเองหนักมากๆเลยค่ะ ตัวคุณน่ะอยู่ใน energy ของคนที่ตื่นรู้แล้ว คุณเป็นคนฉลาดนะ จริง ๆ แล้วอะ คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ คนหนึ่งเลยค่ะ คุณเป็นคนที่ฉลาดมาก คุณเป็นคนที่มีไหวพริบดีมาก คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งมากนะคะ ตัวคุณเนี่ยมีความคิดถึง มีความนึกถึงเขา แต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่ามันถึงเวลาที่คุณจะต้องไปต่อกับชีวิตของตัวเองแล้วอะค่ะ ตัวคุณน่ะมีอะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้ต้องทำ แล้วคุณแค่รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณให้ไปเยอะแล้ว แล้วมันก็ควรที่จะแบบพอได้แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเมย์ขอดูบทสรุปในความสัมพันธ์นี้หน่อยค่ะ ว้าว คุณชาวราศีธนูคะ หลังจากที่คุณเดินออกมาจากคนคนนี้ และคุณนะคะหันมาสนใจในเรื่องของตัวเอง มาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวเอง ช่วงเวลาที่คุณโสดอะ และช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจทำอะไรอย่างเด็ดเดี่ยว อย่างเด็ดขาดนะคะ กับสิ่งที่ก่อนหน้านี้อะค่ะ คุณไม่กล้าทำเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณนะคะลังเลใจกับบางสิ่งบางอย่าง และคุณไม่กล้าทำเนี่ย เมย์มองว่าในเดือนมกราคมเนี่ย คุณจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ถ้าให้เมย์พูดตรงๆเลยนะ ถ้าในเวลานี้ค่ะ คุณไม่กล้าตัดสินใจเดินออกมาจากคนคนนี้ ในเดือนมกราคมเนี่ยค่ะ คุณเลือกที่จะเดินออกมาจากคนคนนี้ แบบตัดเลยอะ สำหรับบางท่านนะที่คุณ move on แล้วอะค่ะ ช่วงเวลาที่คุณน่ะค่ะออกมาใช้ชีวิตของตัวเอง ออกมาโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงาน แล้วก็ทำตัวเองให้แบบมีค่าแบบเลิศมากอะไรประมาณนี้ค่ะ โสดสวยและรวยมาก ฉันเลิศมากอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาโสดเหมือนๆกันกับคุณ คุณจะได้เจอใครบางคนค่ะ ที่เขาเป็นคนโสด มี energy ของคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง แล้วก็เป็นคนที่มีเหตุผลนะ เป็นคนนิ่งๆค่ะ ไม่ค่อยโรแมนติก เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่พอสมควรค่ะ แต่เมย์จะบอกว่าคนคนนี้ถึงต่อให้เขามีอีโก้นะ แต่เขาอะค่ะจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในรูปแบบที่แต่งงานมีครอบครัว และให้ความมั่นคงกับคุณนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ คุณจะเจอกับคนที่เขาพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปในแบบที่แต่งงานแล้วมีครอบครัวด้วยกัน คุณจะเจอคนโสดในวันที่คุณนะคะโสด คุณเข้าใจที่เมย์พูดใช่ไหม คุณจะเจอคนโสดตอนที่คุณโสดอะ ตอนที่คุณโสดแบบโสดแล้วมีความสุขด้วยนะ ไม่ใช่แบบโสดแล้วแบบว่าอมทุกข์อะ ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าคุณโสดแล้วคุณอมทุกข์เนี่ย คุณไม่เจอ คุณจะเจอคนคนนี้นะคะ ก็ต่อเมื่อคุณโสดในแบบที่คุณมีความสุข และคุณพึงพอใจในชีวิตของตัวเอง คุณจะต้องโสดในแบบที่คุณสามารถที่จะจัดการหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างได้ด้วยตัวเองอะ ไม่ใช่แค่คุณแสดงออกว่าคุณมีความสุขนะ แต่คุณจะต้องสุขภายในจิตใจอะค่ะ ให้หัวใจของคุณมันแบบมีแรงดึงดูดที่จะดึงดูดใครหลาย ๆ คนให้เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะค่ะ เมย์มองว่าช่วงที่คุณโสดแบบที่คุณมีความสุขที่สุดอะค่ะ จักรวาลน่ะเขาจะดึงดูดคนที่ จักรวาลน่ะเขาจะส่งคนที่โสดแล้วก็พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณเนี่ยมาให้คุณได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะส่งมาให้ในวันที่คุณพร้อมที่จะรับคนคนนี้ และคุณพร้อมที่จะดูแลคนคนนี้ คนคนนี้อะค่ะเปรียบเสมือนของขวัญจากจักรวาลที่จะมอบมาให้กับคุณนะ เพียงแค่ว่าคนคนนี้ข้อเสียของเขาเลยก็คือ ภายนอกเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆหยิ่งๆ ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกสักเท่าไหร่ แต่คนคนนี้อะค่ะพร้อมที่จะมอบความรัก แล้วก็พร้อมที่จะมอบความมั่นคงนะคะ ให้กับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณได้เจอกับคนคนนี้นะ เมย์มองว่าเขาจะต้องขอคุณแต่งงานอย่างแน่นอน คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนเลยค่ะคุณชาวราศีธนู เพียงแค่คุณจะต้องทำตัวเองนะคะ ให้มีความสุข แล้วก็ทำตัวเองนะคะ ให้โสดสวยและรวยมากอะอย่างที่เมย์บอก เขาจะเข้ามาในเวลาที่คุณพร้อมจริงๆอะคนคนนี้อะค่ะ จะเข้ามาในเวลาที่คุณพร้อมที่จะรักษาของขวัญจากจักรวาลชิ้นนี้ไว้ให้ได้จริงๆอะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเสียใจรู้สึกเศร้า หรือว่ารู้สึกยังไม่เต็มร้อยกับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ คุณจะไม่ได้คนคนนี้ คุณจะไม่เจอคนคนนี้ จากหน้าไพ่ที่แบบราศีอื่น ๆ ที่ไม่เปิดมาเนี่ย เขาจะมีตัวเลือกใช่ไหม แต่ของคุณเนี่ยไม่มีค่ะ มีคนเดียว คนเดียวเท่านั้นที่จักรวาลน่ะจะส่งมาให้กับคุณ เพราะฉะนั้นนะคะ คนคนนี้ถือเป็นของขวัญจากจักรวาลจริง ๆ ที่จะมอบให้กับคุณ เพราะฉะนั้นค่ะ ในเวลานี้นะ ถ้าคุณรู้สึกเสียใจ ถ้าคุณรู้สึกอยู่ในความเศร้านะ คุณจำเป็นที่จะต้องเยียวยาตัวเองเพื่อที่จะเปิดใจนะคะ รับของขวัญจากจักรวาลชิ้นนี้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ลัคนาราศีของเขากันหน่อยค่ะ ราศีสิงห์ ราศีมีน ราศีกุมค่ะ ราศีพฤษภ และธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ เดี๋ยวเมย์ขอดูไพ่นางฟ้าหน่อยค่ะ ไพ่นะคะ แนะนำให้คุณนะคะ ลืมเรื่องต่างๆที่ผ่านมานะ ลืมอดีตที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เรียนรู้จากมันนะ ให้มันเป็นครูนะคะ เพื่อที่จะสอนคุณ ให้มันเป็นบทเรียนหนึ่งนะคะ ในชีวิตของคุณนะ คุณกับคนใหม่ๆเนี่ยค่ะ น่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม อืม เขาเป็นคนที่ตามคุณมาจากอดีตชาติเลยนะ ไม่บอกเลย ไม่ ไม่อย่างนั้นน่ะ จักรวาลน่ะ ไม่ส่งมาให้คุณหรอก คนเดียวเลยนะ เขาส่งมาให้คุณคนเดียวเลยนะ ไม่ส่งคนอื่นมาด้วยอะ ส่งคนนี้มาคนเดียวเลยค่ะ เพราะว่าคุณกับเขาอะอาจจะรักกันมาทุกภพทุกชาติแล้ว อาจจะแบบเจอกันมาทุกภพทุกชาติแล้ว ได้ครองคู่อยู่ด้วยกันทุกภพทุกชาติแล้วอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ ชาติเนี้ยคุณก็ต้องได้มาเจอเขาด้วย ในเวลานี้ค่ะ เป็นเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระนะคะ โอ้ คุณกับเขาอะค่อนข้างที่จะมีเคมีดึงดูดแบบเข้าหากันหนักมากเลยค่ะ ช่วงเวลาที่คุณได้เจอกับเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกเหมือนแบบมีแรงดึงดูดอะค่ะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยดึงดูดเข้าหากัน เพราะว่าคุณกับเขาอะมีเคมีที่ตรงกันนะคะ จักรวาลนะคะ ส่งสารมาบอกกับคุณว่า ในเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเติมเต็มความรู้สึกที่คุณรู้สึกขาด ถ้าในเวลานี้ค่ะ คุณรู้สึกขาดแคลนในเรื่องราวของความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อไหร่คุณจะได้เจอกับความรัก นั่นแสดงว่าความรู้สึกของคุณน่ะค่ะ มันยังไม่ได้ถูกเติมเต็ม คุณยังคงขาดแคลนในเรื่องราวของความรักอยู่ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องเติมความรักให้กับตัวเอง ด้วยการรักตัวเองนะ ก่อนที่คุณจะไปรักใครนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องรักตัวเองก่อน เติมความรักของคุณค่ะ เข้าไปในหัวใจของคุณ ถ้าคุณรักคนคนหนึ่งได้ด้วยหัวใจของคุณแบบที่เต็มร้อยขนาดนั้นน่ะค่ะ เมย์เชื่อว่าคุณจะมีความรักมากพอที่จะเติมเต็มให้กับตัวเองนะ เพราะฉะนั้นค่ะ จักรวาลนะ บอกให้คุณนะเติมเต็มความรู้สึกรักตัวเองนะคะ เข้าไปในหัวใจของคุณ แล้วก็แสดงออกมานะคะ ให้จักรวาลเขาได้เห็นว่าคุณพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆจากจักรวาล คุณพร้อมแล้วที่จะรับของขวัญชิ้นนี้จากพระเจ้านะ เพราะฉะนั้นค่ะ ปลดปล่อยสิ่งต่างๆนะคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นกับคุณ ความรู้สึก negative ความรู้สึก toxic นะคะ ให้ออกไปจากชีวิตของคุณ เพื่อที่ว่าคุณจะมีพื้นที่มากพอที่จะรับของขวัญชิ้นนี้จากจักรวาลนะคะ คุณชาวราศีธนูนะ ไปเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้คุณนะคะ สุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ผิดพลาดตรงไหนไม่ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ